สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผีผ้าห่ม รายการที่เราจะชวนทุกคนมาใส่ชุดนอน ฟังเรื่องหลอนบนเตียงแบบนี้ค่ะ และผีผ้าห่ม อี พี ที่สอง สนับสนุนโดย Lottery Plus ค่ะ แขกรับเชิญในวันนี้ของเราเป็นทั้งดารานักแสดงนักร้องคนสวย พี่สาวคนสวยพี่ต้อมรชนีกรค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต้อม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ต้อมหรือว่าแม่ต้อมเลยละกันเนาะ
อ่ะแม่ก็ได้ <laughs> ใช่
ไหนๆชื่อเหมือนลูกแม่แล้ว
งงมาก ตายแล้วไม่คิดว่าจะมีคนชื่อเหมือนลูกเราด้วย
ค่ะ ไหนๆมาอยู่ผีผ้าห่มแล้วแน่นอนว่าเป็นรายการผี
อืม
แม่เป็นคนกลัวผีไหมคะ
มาก
ส่วนใหญ่เราจะแบบจะกลัวผีจากตอนที่เด็กๆเราถูกผู้หลักผู้ใหญ่อะเขาหลอกว่าถ้าไม่นอนมีผีมากินตับ
อ่าฮะ
อ่า
อาจจะเป็นเพราะว่าบ้านแม่ทำโรงเรียนนาฏศิลป์
อ๋อ
อ่า แล้วเราก็จะจะสัมผัสกับอะไรที่แบบว่าใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่มาโดยตลอด
คือเชื่อว่าหลายๆคนที่เคยฟังเรื่องผีบ่อยๆจะรู้ว่าอสุภกรรมฐานคืออะไรแต่คนที่ยังไม่รู้ก็อาจจะอสุภกรรมฐานมันคืออะไรเกิดง่ายๆคือมันคือการนั่งสมาธิในป่าช้ากับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว
เขาจะเรียกกันพ่อครูแม่ครู
เออ อะค่ะ
อ่า ง่ายกว่า
อันเนี้ยเขาต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ยากมากๆถ้าสมาธิไม่แม่นจริงๆไม่มีสมาธิจริงๆอาจจะหลุดได้เลยแล้วแม่เป็นคนที่กลัวผีเต็มร้อยถึงล้านอะ
ถึงร้าน
แต่แม่ไปอ่ะ
จริงๆ คือโดน โดน โดนเพื่อนหลอกไป
โอ้หลอกกันไปนั่งสมาธิเฉยๆ
อ่า คือเราแค่บอกว่าเราแค่จะไปปฏิบัติแค่แบบช่วงเช้าถึงเย็นแค่นั้นพออะไรเงี้ย
อ่า
คือคือเป็นวัดป่าอะไรเงี้ยค่ะ เราก็แค่แบบเออไปนั่งสมาธิไปเดินจงกรม ก็ทำจนกระทั่งเสร็จไปสามฐานแล้วอะไรเงี้ยค่ะลืมตามาอีกทีก็คือโดนปั๊มที่แขนเรียบร้อยว่าผ่าน
อืม
เราก็ไม่เข้าใจว่าผ่านคืออะไร
อืม
สรุปผ่านก็คือเราต้องขึ้นไปนั่งบนเขาคนเดียว
อ่า
อ่า
ตอนนั้นน่ะตอนที่รู้ว่าเราต้องขึ้นไปนั่งบนเขาคนเดียว
ครับ
รู้ไหมคะว่ามีพ่อครูแม่ครูด้วย
เคยมีคนบอก เราก็แบบว่าไม่ไป ให้ตายกูก็ไม่ไป
อ๋อเพราะมันต้องขึ้นตอนดึก
อ่า ตอนนั้นแม่ขึ้นตอนน่าจะที่ไม่เที่ยงคืนก็สี่ทุ่มประมาณนั้น พอเข้าไปมันมองไม่เห็นอะไรเลย มันมีแต่ความมืด
ๆมันเป็นกระท่อม
เป็นกระท่อม เป็นแค่แบบสี่เสา
อืม
เราก็เห็นว่าแบบใบไม้แบบใบแห้งๆอ่ะ แล้วเขาก็มาผูกติดติดเอาไว้เป็นเป็นซุ้ม
ค่ะ
เป็นซุ้ม เป็นซุ้มรอบเลย ข้างหน้าเรามองไม่เห็นหรอกว่ามีพ่อครูแม่ครูกี่ท่าน แต่ก็เห็นว่าเป็นโลง
อืม
มีโลง มีโลง มีโลงข้างตัวเราแค่นั้นเอง
เป็นโลงสีขาวๆค่ะ
เป็นโลง อ่า โลงศพอะค่ะเขาข้าง ข้าง ข้างตัวประมาณแค่คืบหนึ่งก็ ก็ถึงขาเราอย่างเงี้ย
โอ้ อืม
อ่า แล้วก็เสร็จก็ ก็แบบ อ่า ให้สวดอะไรใดๆไป ก็กับธูปหนึ่งดอก เราก็ปัก แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีกฎมาครอบให้เรา แล้วเขาก็บอกว่าอ่ะเริ่มแล้วทุกคนก็จะแบบออก
อืม ออกไป
อ่าออกไปก็แยกย้ายกันออกไปอะไรเงี้ยเออแล้วแม่ก็แบบว่า
วินาทีนั้น
โอ้โหยังไงก็แล้วแต่ขอสมาธิให้เร็วที่สุดเถอะเพราะว่ามันกลัวมากอย่างเงี้ยกลัวมากแล้วแบบบรรยากาศวังเวงวิเวงวงมากแล้วก็อ่ะนั่งนั่งนั่งไปสักพักหนึ่งจากที่แบบว่าแม่บอกว่าขึ้นขึ้นเขามาคือมันหนาวมาก
อืม ค่ะ
สักพักหนึ่งมันไม่หนาวแล้วมันเริ่ม แต่เริ่มแบบโอ๊ยไม่ได้แล้วอีผ้าคลุมไหล่ก็อยากเอาออกก็เอาออกไม่ได้เพราะเราอยู่ในสมาธิใช่ไหมแม่ก็บอกโอ๊ยอืมค่อยๆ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 เอาออกเอาออกเออเอาเครื่องออกไปพอเราเริ่มหลุดจากสมาธิ
อะฮะ อืม เอาออกเออๆ ค่ะ
ข้างนี้ก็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 
เป็นเสียงเคาะยังไงอะแม่เป็นเคาะโลงเนี่ยเหรอ?
เป็นเสียงเคาะโลงอะปัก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 อย่างเงี้ยเลย
อืม
แม่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่
อือ ๆ ๆ
มีคนมีคนมันต้องมีคนแน่ๆไม่ใช่เราแกล้งเราอืมอ่ะโอเคก็ต่อไปเรื่อยๆอีกคราวนี้ก็จะเป็นเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงจิ้งจกเสียงตุ๊กแกเสียงแล้วใบไม้เนี่ยคือน่ากลัวที่สุดพอเวลาลมพัดน่ะ
อืม อา
มันจะไฟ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 อือหือสมาธิมันแตกซ่านแต่แบบไม่เราต้องเข้าสมาธิให้ได้เราก็ต้องรวมเข้าสมาธิให้ได้อะไรเงี้ยวินาทีนั้นคือแบบมันหลอนนะลูก
ค่ะ อืม
อืมแล้วมันจินตนาการจนกระทั่งเรามานั่งคิดว่าอ๋อทุกสิ่งแล้วอ่ะมันขึ้นอยู่กับตรงนี้ของเรานี่เอง
อยู่ที่เราคิด
เราอยู่ที่เราคิด
อืม
ถ้าเราไม่คิดมันก็จะดับตรงนี้ไปได้
ค่ะ
แล้วเราก็โอเคแต่กว่าจะมาตรงนั้นก็ข้างนี้ก็เคาะข้างนี้ก็เคาะแล้วก็เสียงมอเตอร์ไซค์ก็มาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดคือมานั่งนึกเฮ้ยเราอยู่บนเขา
เออ
เสียงมอเตอร์ไซค์มาจากไหนวะ
ใช่หนูก็ว่าอยู่บนเขามอไซค์มันไม่มีทางดัง
อืม
ดังขึ้นมาแน่
ใช่ใช่แต่ตอนนั้นก็คิดโอ๊ยดีจังเลยมีมอเตอร์ไซค์อยู่ใกล้แปลว่ามีคนอยู่ใกล้แต่แบบ
ๆมีคนอยู่เป็นเพื่อน อืม
เราอยู่บนเขามอเตอร์ไซค์มายังไงก่อน
เออ
อืมก็เลยแบบอ้าวและเราเริ่มฟุ้งแล้วอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าไม่แล้วก็
ค่ะ
นั่งสักพักก็จะมีเหมือนกันค่ะก็จะมีเหมือนเสียงแบบคนเดินเพราะมันจะเป็นเป็นเป็นทรายเป็นดินเนาะเวลาเดินก็จะได้ยินเสียงลากฝีเท้าเงี้ยแล้วมันเงียบมาก
เสียงคนเดิน อา
สองชั่วโมงนั้นเป็นสองชั่วโมงที่จินตนาการมากแต่ถ้าบอกว่าต้องครูบาอาจารย์เก่งจริงๆค่ะไม่ฉะนั้นก็อาจจะแบบบ้าได้ถ้าคนไม่ได้
ค่ะ อืม
เอ่อไม่มีครูบาอาจารย์ควบคุมอยู่ตรงนี้นะบอกเลยว่า จิตเตลิดได้อย่างเงี้ย
อืม
อื มอืม
บางคนที่หนูเคยได้ยินมา ได้ยินเสียงเปิดโลง
อือหือ
ของแม่ไม่ถึงขนาดนั้น
เคาะค่ะ โดนเคาะโดนเคาะข้างนี้ไปครั้งหนึ่งโดนเคาะข้างนี้ไปครั้งหนึ่งอ่า
อืม คือจริงๆที่ได้ยินมาเยอะสุดก็ประมาณ สาม สี่ เท่านี้
อ่า ก็ตอนแรกอ่ะเขาให้จับฉลากใช่ไหมแม่ก็ไม่รู้ก็จับฉลากมาได้อ่าได้มอนี้ก็คือพระที่ท่านเดินผ่านอ่ะพระท่านหันมาทางเนี้ย
อื โฮ ยินดีด้วย
เออแล้วแม่ก็แบบทำไมพระท่านต้องทำหน้าอย่างนั้นด้วยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ยังแบบ
เออ
อะไรวะแล้วก็ถึงมารู้ว่าอ่าตรงนั้นก็เป็นอะไรที่แบบเป็นฐานที่ค่อนข้างจะ มีครูบาอาจารย์เยอะที่สุดแล้วก็ ดุที่สุด
อ
ประมาณอย่างนั้นือืม
ม
แต่ที่งงกว่านั้นที่แม่บอกว่าแม่ชัดเจนว่า โลกของวิญญาณมีจริง
ค่ะ
อืมพอจะออกจากจากตรงนั้นมาจากที่เขาเราออกมาจากที่กดเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดินออกมาก็จะมีโรงเล็กๆอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็มีรูป สวยๆรูปน้องน่ารักมากยิ้มแบบยิ้มเหงือกบานเลยแล้วก็มีผ้าคลุมสีชมพูแม่จำได้แม่นมาก
อืม
อ้วนแก้มแดงน่ารักแล้วก็ยังไปยืนดูแล้วก็เราก็ปงไปกับเขาเนาะเออตายแล้วน้องน่ารักจังเลยใครเป็นพ่อเป็นแม่เขาต้อง
อืม
เขาต้องทุกข์ใจเนาะลูกน่ารักขนาดนี้เรามาเสียน้องไปอะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จหลังจากนั้นมาไม่เท่าไหร่ก็แม่ต้องขึ้นแม่ก็ไปวัดอีกแต่อันนี้คือไปทำความสะอาดตอนกลางวันไปดูหลายๆที่ก็ไปทำความสะอาดให้ก็จะมีโลงแก้วเราก็เห็นเออนี่นะสังขารคนมีผมมีน้ำเหลืองมีอะไรทุกสิ่งอันอ่ะก็เห็นเราก็ปงไปในตัวอะไรเงี้ยแต่เราก็กลับไปในฐานที่เราเคยเคยนั่งเพื่อไปทำความสะอาดให้ครูบาอาจารย์ตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอเนี่ยโลงเล็กเนี่ยเอ้าทำไมรูปเปลี่ยนใครเอารูปมาเปลี่ยนให้แม่ก็แบบ
อ๋อ อืม อืม ค่ะ
ใครเอารูปมาเปลี่ยนให้ก็คือเป็นรูปน้องแบบเพิ่งแบบเบบีหลับตานอนนิ่งๆตัวเล็กๆอย่างเงี้ยคือเด็กเพิ่งเกิดเราก็บอกใครมาเปลี่ยนรูปน้องเขาบอกไม่มีใครเปลี่ยนรูปน้องน้องอยู่อย่างนี้มาตั้งนานแล้วไม่เคยมีใครเปลี่ยนบอกไม่วันนั้นรูปที่เห็นไม่ใช่รูปนี้เป็นน้องยิ้มแบบเหงือกบานๆเลยไม่ใช่เด็กคนนี้
อืม โอ๊ย โอ๊ยขนลุกค่ะแม
เออ่แล้วพอเสร็จบอกไม่ น้องนางฟ้าเขาเรียกน้องนางฟ้าน้องนางฟ้ามาอยู่นี่ตั้งแต่เกิดแล้วน้องก็เสียเลยเพราะฉะนั้นก็อยู่ตรงเนี้ยมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วบอกไม่รูปที่เห็นวันนั้นไม่ใช่รูปนี้
อืม อืม
แล้วพอเสร็จ แม่ก็อยู่ถึงดึกเลยรอส่งน้องล็อตใหม่เนี่ยที่เขามามานั่งขึ้นข้างบนเหมือนกันพอก็นั่งเสร็จปุ๊บพวกรุ่นพี่ที่เคยไปไปนั่งมาแล้วก็จะไปรับน้องอ่ะลงจากเขา
ค่ะ ค่ะ
มาแม่ก็ขึ้นไปรับเหมือนกันพอขึ้นไปรับก็เออ ก็มาดูอีกทีว่า รูปที่เห็นกลางวันรูปเดียวกับที่เห็นไหมอะไรเงี้ย
อืมอืม
เอ้าก็เป็นรูปเดียวกันกับที่เห็นกลางวัน เอ๊ะเจตจริงๆมันต้องมีคนมาย้ายรูปนะก็ยังคิดอยู่
อืม
พอเสร็จเดินออกมารับน้องคนใหม่เดินออกมา อารมณ์เดียวกันว่าน้องบอกว่า พี่ต้อมรูปน้องที่อยู่ตรงนั้นน่ารักน่ารักเนอะยิ้มเหงือกบานใช่สวยจังเลย
เห็นเหมือนกัน
ใช่แต่ณเวลานั้นที่เขาเห็นคือเขาเห็นว่าน้องคนนี้ยิ้ม
ค่ะ
แต่ของแม่เนี่ย ไม่ยิ้ม
เหมือนน้องเขาส่ง
ใช่คือน้องเขาน่าจะได้ได้ผลอันสงที่ผลบุญที่เรานั่งสมาธิแล้วน้องก็ก็
อา
happy แล้วก็ยิ้มให้เราวันที่เรานั่งเสร็จ ใช่
ขนลุกเลย
แม่ถึงได้บอกว่า อันเนี้ยเห็นด้วยตาเนื้อไม่ได้เห็นจากที่นั่งแล้วแล้วอย่างเงี้ยแต่นั่งอย่างเงี้ยก็ก็คือเห็นเห็นอีกอีกครั้งหนึ่งที่ไปนั่งแต่ว่าล็อตเนี้ยคือเห็นด้วยตาเนื้อคือรูปภาพมันเปลี่ยนได้ยังไง
อืม เออ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนานหรือยังคะ
นานละนานละช่วงที่ไปปฏิบัติแรกๆครั้งแรกเลยที่ไปปฏิบัติ
อื ม และหลังจากนั้นก็เริ่มเห็นขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าคะ
ไม่อยากเห็นดีกว่าแต่จริงๆแล้วอ่ะเอ่อที่เห็นอะไรแบบนี้มันมาตั้งแต่ตอนสมัยแม่ถ่ายละครแล้ว
ค่ะ
อ่าก็เคยไปถ่ายตอนนั้นถ่ายละครแล้วก็แบบทางสมัยก่อนเขาเรียกห้าห้าแยกปากเกร็ด
อาอันนี้คือเรื่องที่เราจะเล่ากันวันนี้เลยใช่ไหมแม่
สมัยนั้น อ่าใช่ เอาตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ
ชื่อเรื่อง
ริมทางดีกว่าไหม
ริมทาง
อืมเพราะอันนั้นแม่เห็นริมทางพอดี
ริม ระหว่างกลับบ้านไหม
ใช่
ริมทางกลับบ้านแล้วกันนะโอเค
อ่าริมทางกลับบ้านนะอืม
ได้เลยริมทางกลับบ้านค่ะแม่วันนั้นเป็นยังไงคะ
ตอนนั้นน่ะแม่ถ่ายละครผีพอดีช่วงนั้นก็ไปถ่ายละครแล้วมีเพื่อนสองคนจำได้อ่าอีกคนธรรมศาสตร์อีกคนจุฬา
ค่ะ
อ่าอยู่ดีๆก็แบบว่าฉันอยากไปดูแกถ่ายละครจังเลยอ่ะฉันแบบไปดูได้ไหมฉันอยากรู้เขาทำยังไงโอเคก็ชวนกันไปพาไปถ่ายละคร แต่ว่าจุดมันไม่ใช่ตรงนั้นจุดมันคือตอนว่าขากลับบ้านแม่เลิกกองก็ประมาณตีสี่ก็ขับรถกลับมาระหว่างทาง ตรงไปทางห้าแยกปากเกร็ดซึ่งสมัยก่อนมันยังไม่ได้แบบเจริญขนาดนี้เมื่อประมาณประมาณน่าจะสักสามสิบปีที่แล้ว
ค่ะ
อ่ามันก็ยังไม่ได้เจริญมาก
อืม
แต่แถวนั้นอะที่แม่ผ่านเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบคน เขาเรียกจ่ายตลาดเนาะตลาดเช้าอะตีสี่ตีห้าเขาก็ออกจ่ายตลาดกันแล้วแม่ก็ไม่ได้คิดอะไร
อาคนเริ่มออกมา
ที่สำคัญคือไอ้ช่วงที่แม่ก็ขับรถตึ๊ดๆๆไปเรื่อยๆเพื่อนเพื่อนอยู่ข้างหลังทั้งสองคนเลยให้นางเป็นคุณนายให้เขานั่งหนองสองคนข้างหลังต้อมต้อมมาแบบเนี้ยต้อมเคยเจออะไรไหม
เอ้ยทำไมอยู่ดีถามอะไรแบบนี้
อ่าไอ้เราก็ไม่ได้คิดอะไรฮึไม่เคยเจอแม่ก็ตอบฮึไม่เคยเจอก็ขับรถต่อไม่เคยเจอ
อืม
จริงเหรอ เออขับรถสักพักหนึ่งช่วงที่หลังจากบทสนทนาที่เพื่อนถามเนี่ยแหละขับไปก็เห็นผู้หญิงเนี่ยเกาะกลางถนนเนี่ยใส่ชุดสีขาวผมยาวๆแม่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรอีกก็คืออ่ะใช่เขาคงมาจ่ายตลาดก็คิดแค่นี้เพราะด้วยเวลามันเป็นเวลาตลาดเช้าได้แม่ก็ขับรถ
อืม อ๋อ
ผ่านไป พอผ่านไปเนี่ย เขาลอยมากับกระจกแม่แบบนี้
เฮ้ยคือเราผ่านเขาปุ๊บเขาลอยตาม
ใช่ซึ่งเขาอยู่เกาะกลางถนนน่ะตอนแรกแม่ก็ยังไม่มีสติพอขับผ่านมาแม่ก็เฮ้ย
อ้อ
แล้วเพื่อนก็ถามว่าเห็นแล้วเหรอ
อ๋อแปลว่าอะไร
หนูเข้าใจประโยคนี้ไหม
อ๋อเข้าใจค่ะ
เพื่อนถามว่าเห็นแล้วเหรอเออมั้งก็ยังมองกระจกหลังแล้วก็มองกระจกข้างก็คือหายไปแล้ว
อืม
แต่ช่วงที่แบบร้องเฮ้ยขึ้นมาแล้วเพื่อนบอกเห็นแล้วเหรอ
อื
อืม
ม
นั่นแหละ คือจริงๆแล้วอ่ะ สองคนที่อยู่ข้างหลังเห็นลอยมาตั้งนานแล้วมันถึงได้ถามว่ามาแบบนี้เคยเจอไหม
เห็น อ๋อ
แต่แม่น่ะเห็นเป็นคนสุดท้ายแต่สองนางที่อยู่ข้างหลังอ่ะไม่ได้เห็น
ค่ะ
อืม
เขาเห็นในสภาพไหนอะแม่
บ่ฮู สองสาวนั้นไม่ได้บอกว่าเห็นสภาพไหนแต่ที่แม่เห็นเนี่ยคือเราเราไม่ได้เห็นหน้าเขานะแต่เรารู้ว่าอันเนี้ยคือคือ
ผู้หญิง
ผู้หญิงผมยาวรูปร่างแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม แต่ไม่ได้เห็นหน้าเขา
อืม
แต่แค่นั้นก็คือมันก็หลอนแล้วแม่ขับรถเร็วมากใครๆก็เรียกว่าต้อมตีนผี
วัยรุ่นไงวัยรุ่น
<laughs> วัยรุ่นแม่น่าจะมาประมาณร้อยสี่สิบเสร็จแล้วถึงแม่เฮ้ยนี่คือแบบร้อยสี่สิบแล้วมาไง
อืม อ๋อ
อย่างเงี้ยพอวันนั้นถึงบ้านก็คือเราไม่ได้นอนกันเลยก็คือหกโมงเช้าก็รอใส่บาตรอยู่แถวนั้นเลย
อุทิศส่วนกุศลให้เขาเลย
ใช่ แล้วตั้งแต่นั้นแม่ก็จำได้ว่าแม่จะไม่ผ่านตรงนั้นแบบ
อันนี้เป็นครั้งเดียวที่แม่เห็นบนถนนไหมคะ
ใช่